คนโง่นั่นแหละอ่านข้าวต้มแมทอ่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
แหมชื่อเราเธอยังอ่านผิด
<laughs>
ว่าเรา
ก็สปามาตุยอะถูกแล้วอุ้ย พี่เข็มเยอะอ่ะคนเยอะอ่ะ
ภาษาจริงปะเนี่ย
<chuckles> ยาวยาวยาวสองตัวนะ เกลียสามตัวเกลียเรา
เกิดลึกเกิดลึกพี่กิ๊ฟเกิดลึกเกิดลึกเกิดลึก
พี่จีหลังพี่จีหลัง เกิดหลัง สวย
อุ้ยแล้วทำไมจีใช่ไหมเมื่อกี้ยิงไม่ตายเนี่ย
มีดไปแก้มัน
สวยอยู่เอง
เออใจเย็นๆนะ
นั่นก็ไม่ตายโอ้โห96
เปลี่ยนปืนไหมพี่
พี่อยากลองเล่นห้องเนี้ยไอ้เล่นปืนเนี้ยแล้วแบบคนอื่นทำแบบยิงทีเดียวตายวะอะไรเงี้ย ทำไมเรายิงไม่ตาย
บาเลตพี่ยิงทีเดียวก็ไม่ตายละค่ะ
ยิ้มก็คือ
เอว
คนสวยทำไม
พบระเบิดแล้ว
บูเชีย
เข็มเข็มอยู่ไหน
จีก็ลองเดาดูสิ
<laughs>
โอ้ยโอ้โหยิงไม่โดน ไอ้เหี้ย อะไรของกูเนี่ย
เออหัวใจจะวาย
ดูจากจอคลิปแล้วฮาเลย
พี่แวนอย่าบูลลี่
บีมาป่ะ
ดูอยู่ ไอบีตัว
ใครจะมาหล่อยอ่ะ สติชยานิด
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนเราดีกว่าไอ้หูกระต่ายเนี่ย
ชื่อมันแค่ขีดจิตเดียวไง
เฮ้ย อะไรวะ ใครจะคิดว่าจะมีคนอยู่
ว่ากูชนะปะ
ว่า แน่นอนอยู่แล้วมึงมันโหดอ่ะ กูว่ามึงไม่เคยทำให้เพื่อนผิดหวังไว้พี่กูว่าช็อตเนี้ยมึงต้องยิงโดนแล้วนานไป1 เม็ดละเออเต็มกั๊บป้าบเออไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเราก็ตกใจขีดได้ ให้ดูชื่อมัน
ขอปิด stream นะ
จ้า
ขีดเดียวไม่เท่าไหร่
ใคร stream ให้แมวกับพี่แวนดูเลยดิ
แมวดูใน YouTube อ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรพี่พอแล้วพอแล้ว
อุ้ย ยิงไม่โดนเนี่ยแต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนปืน <laughs> อยากจะลองเล่นให้สุดๆดู อยู่บีตัวหนึ่ง อุ้ย กับโดนจียิงซะละ
อย่ามาตาดีไม่เอา
โอ้
โอ๊ะ
ดีนะคะพี่ พี่วางแล้ว
ใจเย็น
กงกับหน้าบีอ่ะ อุ้ยกงมีสอง
ท้ายพี่มีตัว
เดี๋ยวพอแล้วนะเดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน
โอเคเจอกันครับ
เฮ้ย
จะเล่นอีกเยอะ
ยังไม่ตาย
เย่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ
อุ้ย
ครับ
เสาร์อาทิตย์ไม่แน่พี่พีนะวันศุกร์หนูน่าจะ
อยู่ไหนอะ
อย่างชักกระสุนดังไปปะวะ
เข็ม
พี่น่าจะไปตกปลา
เข็มไม่ได้อยู่โซฟาใช่ไหม
ใครอยู่เกิดวะ
เห็นอยู่บนเก้าอี้หรือเปล่านั่งบนเก้าอี้หรือเปล่า
อุ้ย
สื่อ
เข็มใจเย็นนะ
บี
แล้วเดี๋ยวเบลไปแล้ว
กงท้ายบี
ใจเย็นนะ
ใช่ หลังหลังหลังพี่จีหลังหลัง
รีบมาป้องกัน
ไปอาบน้ำกลับ
มีใครยิงหลัง
หลัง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 พี่เข็มอยู่หลังเลย
ไอ้เหี้ยยังไม่ตาย
กดทำลายทิ้งเลยนะปืนเนี่ย
คือถ้ามัน คือถ้าพี่เข็มใช้ปืนอื่นอ่ะ ได้ไปหลายคิวแล้วรู้ยัง
ไม่มีคลิปปืนนี้อ่ะ
ปืนนะเรา
อ๋อที่ไม่มีคลิปเพราะฝืนไม่ไหว
โอ้ บันไดเลื่อนลง
คนเล่น pro damage ปืนนี้แม่งก็เนียนๆได้เลยดิ
ระเบิดถูก
ใช่แหละ ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ามันคิด damage ยังไงปืนเนี่ยแต่โดนคนอื่นยิงตายตลอดเลย ไม่ว่าจะเกาะ220 210 230โดนยิงตายตลอดเลย
ช้าบอกโดนยิงตายนะ เนี่ย
มึงล็อกเท้าเหรออุ้ย
ไม่รู้ว่ะ
ไปแล้วพี่หนูขอโทษ ไม่อยู่แล้ว
เอ้า
มา มา
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
ช่วยด้วย โอ้ บีที2ค่ะ
ใช่
เดินจะไปนอนไหมเนี่ย
จบนี้หนูก็ไปแล้ว
ตอนนี้ไปเหมือนกัน วันนี้เข้างานเช้า
หนูเข้างานเช้าว
างระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
ทำไปทำไมวะงาน
ถ้ากูรวยกูก็ไม่อยากทำหรอก กูอยากเลี้ยงหมาโง่ๆอยู่บ้าน
เนี่ยกูลาออกมา เล่นเกมกับพวกมึงตั้งเดือนสองเดือน
เฮ้ย ถามไปได้ไงวะ กูยิงโดนวะเนี่ย
สวยพี่จี ซีเดอร์ top form
เฮ้ย
วัดยูบียูบี
อุ้ยเฮ้ยโดนได้ไงโอ้โห
ยูบีอะไรยูบีนัมเบอร์
กลางพี่จีกลาง อุ้ย เขาโทรศัพท์กับใครวะเขามีพลังจังอะ
โทรศัพท์
ไปแซวเขา
เขาโทรศัพท์อยู่
ใคร
พี่จีพี่จี
ลองมาล่ะลองมาล่ะอีหนูลองมาล่ะ
ลองอะไร
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เอ้าทำไม
พี่กำลังฟังเสียงอีกตัวเลย
ทำไมพี่ยิงหนูตายอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยิงคนอื่นไม่ตายนะ
เสียงตีนใครวะ
เฮ้ย G Gaming ว่ะ แล้วมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่เกิด
อุ้ย
ว้า โอ้ยโอเค
ทำไมตานี้ติดแล้ว
กากไง
แต่ตามเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไหนไม่รู้โดนคนกากยิงเอายิงเอาเลยนะ
กลางปะ
ยิงจนล่อง
หนูไม่ได้มาเล่นจริงจังไงหนูมาเล่นขำ
ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นหรอกมันเล่นนี่แหละแต่งตัวนี่สายลบมีดนะนี่
เฮ้ย <laughs> กี่เม็ดแล้ววะกู <laughs> โอ้โห
ต้มมัด
อยากเล่น ADC อ่ะ
อุ้ยหนู 31
ADC ไปแล้ว
ไม่ได้เล่นตัวกระตาไงเลยไม่มีพลัง
ไม่ให้พีแบก อ๋อเพื่อนเรามีคนแบกแล้วหมูกรอบ
อุ้ย อุ้ยเอา
โอ้โหเนี่ย
กี่ตัวพีกลาง
ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เออตกท้ายบี อุ้ยเชี่ยติด
เฮ้ย ยิงหัวก็ไม่ตายแล้วเมื่อกี้
โซฟาแล้วโซฟา
เอตัว
ตาย
ตายหาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
กลางกลาง ยิงไม่โดน ถามจริงชยานิด
แต่มันก็
เปลี่ยนมุมไหมเพื่อน อย่างขวาก็เมื่อกี้
เบลไป
พี่ก็ยิงไม่โดนว่ะ
กดปิดชุดเซตได้ไหม
เฮ้ย
พี่เข็มเฮ้ย
โอ้ยโอ้โหโลก
เบลไปกดเปลี่ยนแบบปิดชุดเซตได้ไหม
ทำไมคะ
มันทำให้พี่นึกถึงคนคนหนึ่ง
ทำไมไม่หรอ พี่เคยพี่ถึงผู้ชายคนนึงเหรอ
ใช่ ดูคิดถึงคนนั้นไหมล่ะ
คนไหนวะ ใครวะ ฮะ ก็มันไม่หล่อ
ทำไมไม่มีใครดูบีเลย
โอ้โหกลางสองตัว ลงบีทีไปตัวหนึ่ง
ลงเหรอ
ลงบีทีไปแล้ว
เอมาเอมา
เชีย ดึง ดึง เชี่ยเยอะ ตายกันหมด
โอ้โห บอกว่าเอมาเพื่อนไปไหนหมดวะ
เพื่อนตายหมดแล้วพี่ยิงเองอ่ะ อุ้ยโอ้
เฮ้ย
จี
เดี๋ยวนะยิ้มจะโดนผี เองยังอยู่ในหัวอยู่ตอนนี้
พี่เก่งมากเลย คนแบบนี้มันควรคบไหมวะเฮ้ย คนแบบมึงอะค่ะ
สาวโดนกูตุ๋ย
ไอ้เหี้ยเพลงอย่างเหี้ยเลย
กูสโมกตุ๋ย
เอาว่า
กลางสามนะ
เฮ้ย
กลางสามนะครับออกกลางตัวเลยนะ
สวยเพื่อน
โอ้โหลงทีตัวนึง
อุ้ยโอ้โหยิงไม่ตายเลยอะไรวะเนี่ย
ไอวิวมันมาแล้วอะเอาอะไรวะล่ะ
<laughs>
เพื่อนบู
มันได้คิวไหมพี่ได้คิวไหมปะ
ได้พี่กินเข้าไป98ไงแล้วเขาไม่ได้เต้นมั้ง
แล้วมันก็แล้วก็ขึ้นคิว ขี้มาหา
วัวน้อยไป
มันต้องโดนอะไร
ตัวนึง มีสองตัว อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเข็มหน้าเข็มอีกตัวนึงนะข้าวต้มแมทอ่ะ
เกิดมันเล็งกลาง
โอ้
โห
ข้าวต้มแมทอยู่แล้ว
สปาตาลุย
ยิงไม่ตายแก ข้าวต้มแมทอยู่ไหนอ๋อตายแล้ว
ไททันเหรอ
พี่สปาตาลุย
สวย
ไอ้พวกบันไดเลื่อน สายเฝ้าบันไดเลื่อนไปซะ
ไม่กล้าวิ่งไปเลย
อุ้ย
อ้าวอ้าว ไอ้เหี้ยล้มมวย
ติงเฮล โอ้ย
โอ๊ย
เวน
นี่ไงเนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยเราจะได้คลิปจัดคายก่อนใครเลย
ไฮบี
ได้เลยนะ
ได้คลิปจัดคายก่อนใครเลยไงเราดูมุมมองจัดคายอยู่
<laughs>
เราเหมือนไลฟ์สดอะตอนเนี้ย
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
<laughs> แล้วยิงไม่ได้เลยนะ
อันเนี้ยเรียกว่ารอบสื่อหรือเปล่า
รอบสื่อ
เฮ้ย
ดีแล้ว
โอ้
ครับผมฟังกู
อ้าวโทษโทษโทษ อีเข้าปะวะ
คิดแล้วกูมา
ว่าแล้วห้องเพชรอืม
ไทยบีตัว
ห้องเห็ด ระวังเกิดเรา
สภาพ ไอพี่
อุ้ยโทษ
เอ้า
ไอชั่ว
ตั้งใจ
ลุยไอซุปเปอร์ตะลุยไอเลว
ไม่ได้วะ แก๊งสโมกิกตุ๋ย
<laughs> เก็บยา
เบลอะเบลเขียนพี่คิดเลยเนี่ย
โอ้ยเพลงเขาดังจะตาย
โอ้ย
น้ำมุงน้ำมัน
มีอีกตัววะ เฮ้ย
ในเรื่อง
เนี่ยมันเดินยิงอย่างนี้ได้ โอ้โห
มองใครก็ตาย เรามาดูจีเดอร์เดี๋ยวา
กลมตัวนึง
อย่า
อยู่หน้าบีหน้าบี
ไปดูคนอื่นนะ
รักกันปะเด้อ
พบระเบิดแล้ว
ยังไงเห็นไหมยังไหมอือ สุดเจ๋ง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เจ๋งนี่น่าคิดเหมือนกันนะจริงๆอะ
ใครคือสุดเจ๋งวะ
เจ๋งอะเจ๋งสุดเจ๋ง
เจ๋งแจ๋วดื้อตื้อสิดิกโดย
ที่เขาจะชอบใส่ชุดอันนั้นน่ะอะไรอะ ชุดไอ้นั่นน่ะหุ่นเหล็กอะ
อ่า
ใครวะ
ได้ยินเสียงปะวะ เสียงกระสุนเสียงอย่างดังเลย
เรามาคุยกันดีกว่าพี่เข็มจะได้ไม่ได้ยินเสียง
ให้กูเดาไหม จีอะอยู่กลาง
กี่ล้านกี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย อ่ะกี่ล้านล่ะน้อง
กลาง
3
ทำไมอ่ะทำไมรู้อ่ะ
2 1 อุ้ยทำไมไม่โดนวะ
อุ้ย จริงๆพี่จีอยู่บีมาโดยตลอด
ไม่คือเมื่อกี้ยิงทะลุไงยิงทะลุไป
นี่ก็รู้
อืม
Number one
อืม
ทะลุ number one
Hey bro
เฮ้ยโอ้ไม่โดนนี่วะ
โอ้ bro เลยแบบนี้ bro
ฟังเสียงอย่างดียิงไม่โดนสภาพ
อุ้ยเหลือง
เอ้ยเอ้ย
มีที
เข้าต้มแมส กูว่ามันไม่ตายว่ะเก็บ
อุ้ย
โดนได้ไงวะ แล้วชื่อขึ้นนะแต่ไม่โดน
ออกมา
ไอพีเหลืองแล้วไอพีเหลืองแล้ว
เฮ้ยมันเห็นเหรอ มันเห็นได้ไง มันเห็นได้ไงว่าอยู่เนี่ย
เห็นว่าคุมหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วไม่ตาย
ไม่ตายบอกแล้ว
มันใส่เลือด106เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะมันเหลือ8ตอนเนี้ย เฮ้ยมันเหลือ6
ก่อน
เฮ้ยหนูดูผิดแค่นี้พี่ เนี่ยแหละนะสังคมไทยอ่ะ เขาไม่ถือระเบิด
บีเข้าวะเนี่ย ทำไมไอเบียตกวะ
ผมไม่ได้ยิงใครมาสักพักอะ
เลย ก็อยู่เงียบๆไม่
เออ ห้องเหตุค่ะห้องเหตุ
เกิด
ชีวิต
ตายแล้วเขาตุยเลย
เฮ้ย
เห็น
ตัวนี้น่ะพี่บีสองคนเนี้ยยิงไม่ได้ เฮ้ย ผมวิ่งไปชนแล้วตาย กลางหลังเนาะ
โอเคไม่เป็นไร
โดนข้าวต้มแมทยิงมากี่รอบแล้วเนี่ยกูปลดแอกมาได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย อะตอมแมส
โอ้ยโดนยิงไป3รอบกูเพิ่งยิงมาได้รอบเดียว
เฮ้ย
ไอ้นัดยมขึ้นมาแล้ว ไอ้สัตว์ขึ้นมา
ทำเนี่ยบีทีลงบีทีลง
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
พีใช้บี
บีทีออก
นะตามมาโบร
โหล
โบโบไทยบีโบร ไอ้อ้าวโบร
กำลังไปกำลังไปกำลังไปนึงเมื่อกี้กลางเพื่อนเอ้ยข้างหน้ามึง
โอ้โห
เฮ้ยไอบีไอบี
ไม่คือเมื่อกี้จะยิงกลางไง
หันไปแล้วโบรหายเลยมองโบร
โหลหาย
เอาละผมจะรอดไหม
ง่วงครับ
พี่เจหนูขำโมเมนต์เนี้ย
อะไร
เฮ้ย
ต่างคนต่างเต้นแล้วแบบผ้าคลุมพี่เข็มปลิว
โอ้โห
ปลิวออกมาจากหมู่ <laughs> ภาพโผล่ เพื่อน
เอ้า
เพื่อนพิมพ์ว่าภาพโผล่
คุมเกมคิดว่าคุม
โคตรโล คือตลกอ่ะ
บีสามตัว
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วย
ระเบิดตกท้ายบี
กลางก็ลงตัวนึงนะครับ
ไม่ระเบิดตรงไหนว่าไม่ได้ตกท้ายบีอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ต้องเล่นคนเดียวอย่างแน่เดี๋ยววะ เหงาเลย
ปืนใครโผล่วะ
นี่พี่เล่นคนเดียว
ก็เดี๋ยวไป
ไม่โดน
คนเดียวไง
สมน้ำหน้า
แล้วสมน้ำหน้าตอนจีตาย
ไม่คิดแล้ว
ตอนแรกหนูก็คิดแต่หนูเก็บไว้ พี่นั่นตายตอนนี้พอดี
ก็คือจีตายผิดช่วง
ลุยไอ้เบล
โอ้โหกลางตัว
สวยเพื่อน อุ้ยพี่เข็ม และเกลียดโมเมนต์นี้จริงๆเลย มันได้เลื่อนตัวหนึ่ง
โอ้โหยิงไม่โดน บันไดเลื่อนลง
สุดยอดเลยพี่สาวเรา
อันนี้สกอร์เขาไหลว่ะตามเมื่อกี้เขาโดนตาย
เก็บกด
ใครวะหมายถึงใครวะ
พี่แหละ
จะโดดกลางแล้วเดินติดตลอด
อุ้ย
ลงปะ
โอ้ ไม่ลงไม่ลงมันอยู่
โอ๊ยเอ๊ะ จบแล้วเหรอ
เห็ดออกเรา เต้นอยู่ตรงกระจก มองเห็น สวย
เกมอยากเล่นต่ออ่ะ ขอรอบนึง
<laughs> โอ้โหไม่ใยดีเลยว่ะ ไม่ใยดีเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้พูดเพื่อนพูดอะไรวะ
เฮ้ยลองอ่านชื่อที่โหลฝั่งนู้นแล้วก็ไอ้ที่ห้าฝั่งนู้นดิแบบอ่านจากพุ่งปี๊ดแล้วขึ้นไปหานั่นกันนะ
อะไรวะอะไรวะ ไม่เปิดตกปะ
ชื่อที่ห้าฝั่งนู้น
เอ๋ไม่หนิกตาเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่จะ ไม่ได้เอ็ดทอง
เอออีกตาก็ได้ คะแนน
ระเบิดไว้
<laughs>
ปิดคลิปดิพี่พี
ก็สำหรับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย